นกปากหัง จับสืบลืบเลยพุ่นน่ะ บินตัวจับ ปาดพุ่นน่ะ ธรรมชาติธรรมชาติยังธรรมชาติเยอะอยู่ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน เป็นภาพที่สวย เขาเล่นลมดูสวยงามมากเลย ยามมื้อเช้าฝนตกตก โอ้ยงามงาม แค่นี้ตัวมันซึบลืบอยู่หั่นบางๆอะนะ ต้นเขาบังเฮาบ่เห็นเนาะ พุ่นน่ะ แม่นเบิดแม่นเบิดเลยพุ่นน่ะ เขาเล่นลม เขาบินเล่นลมเล่นลมกัน เขาบินล่องเล่นลมเล่นลมกันแล้วก็มารวมตัวกัน อืม ไป ธรรมชาติธรรมชาติยังธรรมชาติเยอะอยู่ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน เป็นภาพที่สวย เขาเล่นลม เขาบินเล่นลมเล่นลมกัน เขาบินล่องเล่นลมเล่นลมกันแล้วก็มารวมตัวกัน สวยงามมากเลย ยามมื้อเช้าฝนตกตก โอ้ยงามงาม อืม หลายคักหลายคักหลายคักฝูงใหญ่คักพุ่นน่ะนะแม่นเบิดแม่นเบิดเลยพุ่นน่ะ ฝูงใหญ่คัก สวยงาม ปาด แค่นี้ตัวมันซึบลืบอยู่หั่นบางๆอะนะ ต้นเขาบังเฮาบ่เห็นเนาะ พุ่นน่ะ แม่นเบิดแม่นเบิดเลยพุ่นน่ะ แค่นี้ตัวมันซึบลืบอยู่หั่นบังๆอะนะ ต้นเขาบังเฮาบ่เห็นเนาะ พุ่นน่ะ เมียนเบิดเมียนเบิดเลยพุ่นน่ะ เขาเล่นลม เขาบินเล่นลมเล่นลมกัน เขาบินล่องเล่นลมเล่นลมกันแล้วก็มารวมตัวกัน ป๊าดเขาเล่นลม เขาบินเล่นลมเล่นลมกัน เขาบินล่องเล่นลมเล่นลมกันแล้วก็มารวมตัวกันนกปากหัง จับสืบลืบเลยพุ่นน่ะ บินตัวจับ ป๊าดพุ่นน่ะปุ๊บปั๊บอยู่พุ่นน่ะ ป๊าด ฝูงใหญ่ๆพุ่นน่ะลงไปพุ่นแม่นเบิด แม่นเบิด พุ่นน่ะขาวๆอยู่ทงพุ่น ขาวอยู่พุ่น สวยงาม เขาเล่นลม เขาบินเล่นลมเล่นลมกัน เขาบินล่องเล่นลมเล่นลมกันแล้วก็มารวมตัวกันแค่นี้ตัวมันซึบลืบอยู่หั่นบังๆอะนะ ต้นเขาบังเฮาบ่เห็นเนาะ พุ่นน่ะ เมียนเบิดเมียนเบิดเลยพุ่นน่ะ อืม ไป ดูเขาเล่นลมดู ไหนคักไหลเนี่ย พี่น้องเอ้ยสะอ่อนสะอ่อนหลาย พุ่นน่ะ บังบังนี่ ธรรมชาติธรรมชาติยังธรรมชาติเยอะอยู่ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน เป็นภาพที่สุดปุ๊บปั๊บอยู่พุ่นน่ะ ป๊าด ปุ๊บปั๊บอยู่พุ่นน่ะ ป๊าด นกปากหัง จับสืบลืบเลยพุ่นน่ะ บินตัวจับ ป๊าดพุ่นน่ะ ฝูงใหญ่ สวยงาม นกปากหัง จับสืบลืบเลยพุ่นนะ บินตัวจับ ปาดพุ่นนะปุ๊บปั๊บอยู่พุ่นนะ ปาด แค่นี้ตัวมันซึบลืบอยู่หันบางๆอะนะ ต้นเขาบังเขาบ่เห็นเนาะ พุ่นนะ เมียนเบิดเมียนเบิดเลยพุ่นนะ พุ่น ดูเขาเล่นลมดูโอ้ย ธรรมชาติธรรมชาติแสดงว่าบ้านเฮายังมีธรรมชาติหลายๆอยู่เนาะธรรมชาติหลายๆ หลายคักหลายเนี่ย พี่น้องเอ้ยสะอ่อนสะอ่อนหลาย พุ่นน่ะ บังบังนี่ ฝูงใหญ่ ปุ๊บปั๊บอยู่พุ่นน่ะ ปาด อืม ไป อืม นี่ตัวมันซึบลืบอยู่หันบางๆอะนะ ต้นเขาบังเขาบ่เห็นเนาะ พุ่นน่ะ เมียนเบิดเมียนเบิดเลยพุ่นน่ะ ธรรมชาติธรรมชาติยังธรรมชาติเยอะอยู่ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน เป็นภาพที่สวยเขาเล่นลม เขาบินเล่นลมเล่นลมกัน เขาบินล่องเล่นลมเล่นลมกันแล้วก็มารวมตัวกัน นี่ตัวมันซึบลืบอยู่หันบางๆอะนะ ต้นเขาบังเขาบ่เห็นเนาะ พุ่นน่ะ เมียนเบิดเมียนเบิดเลยพุ่นน่ะ โอ้ย นกปากห่างโอ้ย ธรรมชาติธรรมชาติแสดงว่าบ้านเฮายังมีธรรมชาติหลายๆอยู่เนาะธรรมชาติหลายๆ ฝูงใหญ่ๆพุ่นน่ะลงไปพุ่นแม่นเบิด แม่นเบิด พุ่นน่ะขาวๆอยู่ทงพุ่น ขาวอยู่พุ่น สวยงาม หลายคักหลายคักหลายคักฝูงใหญ่คักพุ่นน่ะพุ่นน่ะแม่นเบิดแม่นเบิดเลยพุ่นน่ะ ฝูงใหญ่คัก